ตอนนี้ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแมนยูของเราอยู่อันดับที่ 10 โอ้โห ไม่ค่อยตรงตามที่มาตรฐานที่ผมตั้งไว้เท่าไหร่ แต่อาร์เซนอลหนักกว่าอีกตอนนี้ เรามี 6 แต้ม เรียกได้ว่าผลงานยังไม่เป็นที่เข้าตา เฮ้ย แฮร์รี่แม็กไกวร์ โอ้โห นัดนี้ก็มาเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งนักเตะเก่าของเราย้ายมาอยู่แฮร์รี่แม็กไกวร์ มากันที่เกมเยือนของแมนยูของเรา นัดนี้ก็ได้มาเยือนสนามเหย้าของคริสตัลพาเลซ กัปตันทีมชาโรบา ไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่ฮะ เกี่ยวกับชาโรบาเนี่ยย้ายมาจากเชลซีตอนไหนวะ11ผู้เล่นตัวจริงของคริสตัลพาเลซมาในระบบ 5-2-3 โอ้โห ถือว่ามีนักเตะคุ้นๆกันอยู่ ส่วน11ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูนัดนี้ก็มาในระบบ 4-2-3-1 ฟอร์มเก่งของพี่แกเขา ขนาบข้างด้วยปีกสองข้างเดียโลและกานาโช แรดฟอร์ดก็เริ่มหมดบทบาทลงไปครับ มาเริ่ม จังหวะนี้คริสตัลพาเลซมาน่ากลัว เจาะทางมัสราอุยครับผม มิเชลยังไงตกเข้ากลางมาลูกนี้ เฮ้ย มาถึงเอ็นเคเทียยึกยักโอ้โหติดบล็อก เอ็นเคเทียลงมาล้วงบอลต่ำเจอเวียดจิ้มได้ อูกาเต้ไหลง่ายๆมาที่อามัดลูกนี้ลากเลื้อยมีความพริ้วโยกมาแจ็คสัน แรงเกิน ลูกฟรีคิกอันตรายหน้ากรอบของคริสตัลพาเลซข้ามหลอก ยังไงจังหวะนี้ปั่นมาโอ้โหไม่ตรง โอ้ยนิ่งไว้ครับนิ่งไว้ อามัดเลี้ยงตัดเข้าในมาไหลช่องนี้คนละช่อง โอ้ยมิเชลช้าเจอเวียสตัดได้เวียสลูกนี้มาถึงอามัดโยกมาอีกครั้งหนึ่งแจ็คสันเอาบอลลงเรียบร้อยแต่ลำหน้าโอ้โหเสียดาย เอเซ่ไหลเข้ากลางมาสวยเจอจิ้มเอา เจอตัดได้กลางทางลูกนี้เอ็นเคเทียมาโอ้โหไม่ผ่านโอนาน่า โอ้ เบนัสเซอร์ ออกด้านข้างมาที่ลูกชอจ่ายทะลุมาช่องนี้กานาโชเล่นกับเวียส ลูกนี้หาช่องจ่ายตัดมาลูกนี้เอาจ่ายบอลพลาดซ้ำเรียบร้อยโอ้โหแจ็คสันยิงให้แมนยูขึ้นนำ0-1โอ้ยสะใจครับ ช่วงนี้ผลงานออกทางเสมอซะบ่อย จังหวะนี้คริสตัลพาเลซลนกันเองเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์ ตามประกบไม่ทันแล้วครับ เวียสพาโอ้โห เสียบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน มีคนหัวร้อนโอ้โหเอเซ่ ใบเหลืองเท่านั้นนู้จาน อามัดเพื่อนชี้ขอยังไม่ให้ ฝากมาที่มาซาลาอุยตัดเข้าในมามาซาลาอุยลูกนี้เล่นยาก บอลมาถึงเทอร์เนอร์ เฮ้ยดิชาร์ดช้าเจอแจ็คสันฉกได้แจ็คสันลูกนี้ดึงจังหวะตัดเข้ากลางมาเวียดโอ้โห หนีห่าง0-2ท่านี้ของพี่แกอีกแล้ว บอกตามตรงว่าผมกดสุ่มท่าดีใจแล้วมันออกมาเองท่านี้ไม่ได้จะกวนตีนอะไรทั้งนั้น สองผู้เล่นใหม่ทำผลงานกันพอสมควรช่วงนี้ เซิร์กเซ่ฝากมาที่บูโน่ออกด้านข้างมาที่ลูกชอตกเข้ากลางมาที่การาโชเล่นกับลูกชอลูกนี้โอ้โหติด เอาเวียดเก็บตกได้ บูโน่ลงปั่น โอเคหมดเวลาครับผม โอ้ยตรงตามเป้าหมาย3แต้มนอกบ้านครั้งนี้ เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วฟอร์มการเล่นของเรา เบนนาเซอร์ก็ คุยกับเพื่อนร่วมทีมใหม่กันซะหน่อย ถือว่าฟอร์มก็ยัง อยู่ตัวอยู่เบนนาเซอร์ไม่ได้ขี้เหร่อะไร เกม ได้ Team of the Week ว่ะสองผู้เล่นหน้าใหม่ของเรา VS กับนิโคลัสแจ็กสัน มากันที่ยูโรปาลีกนัดนี้เทเวนเต้มาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา เรียกได้ว่าต้องจัดเต็มให้พี่แก บูโน่ขึ้นผ้าขึง มาดูกันที่11ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูนัดนี้ก็มาในระบบ 4-2-3-1 บูโน่ แอนโทนีและเซอร์เซ่ได้ลงเป็นตัวจริงนัดนี้ โยโร่ด้วย จัดหนักจัดเต็ม ส่วน FC ทเวนเต้วันนี้ก็ มาในระบบ 4-3-3 โอ้โหใครว่า ไม่คุ้นหน้าเลยฮะ มาแล้วครับเกมกำลังจะเริ่มยูโรปาลีกของเรา มาเคลียร์บอล ลูกฟรีคิกระยะไกลจังหวะนี้บูโน่ประจำตำแหน่ง เปิดข้ามมาเสาสองลูกนี้โอ้โหบอลกระชอกเข้าทางอู้แอนโทนีมงชงเอาแอนโทนีอีกรอบหนึ่งโอ้โหไม่ตรงกรอบ อุ้ยติดบล็อกเอาบอลกระชอกเข้าทางสวยบูโน่เห็นเซิร์กเซ่ลูกนี้บูโน่จ่ายทะลุมาเซิร์กเซ่หลุดมา 1-1 กับลูกสาประตูเรียบร้อยโอ้โหต้องอย่างนี้ครับ มีโอกาสต้องทำให้ได้ครับเซิร์กเซ่ ท่าดีใจพี่แกน่ากลัวซะเหลือเกิน อู้บอลไม่ค่อยเชื่องเท้าเท่าไหร่ฝนตกนัดนี้ แอนโทนียกมา ให้มาซาลาอุย อุ้ยเกือบไม่ทันไหมล่ะมาซาลาอุยเปิดเข้ากลางมาโอ้ไม่ดีเอาอย่างได้อยู่ เวียสยึกยักหาช่อง ติดบล็อก อย่างได้อีกครับเวียสหลุดมาแล้วเรียบร้อยลูกนี้ ไปฉกมาได้ครับเวียส โอ้ ต้องอย่างนี้ครับดุดันต่อเนื่อง มุมกล้องนี้อีกแล้ว นี่ชิงกับเซิร์กเซ่สวยงาม ลูกตั้งเตะลูกนี้ของทเวนเต้ เอาบอลเข้าทางอุ้ยไม่ตรงกรอบอะไรวะ เฮ้ยสวยบูโน่จ่ายตัดเข้ามา เบิร์นเร็วมาที่เซิร์กเซ่ สะใจนะครับผู้รักษาประตู เอามีการ rotation หน่อย เอาแรดฟอร์ดลงมาเคาะสนิม สวยบูโน่ตัดได้ มาถึงฮอยลุนเข้าซ้ายลองซัดดู ลูกทุ่มลูกนี้ทุ่มเร็วเลยครับ แรดฟอร์ด เล่นกับมาเลเซีย แรดฟอร์ดตัดเข้าในมาเปิดข้ามฟากมาแอนโทนีโอ้ยซ้ำเรียบร้อยโอ้โห อุ้ยแอนโทนี เดอะมุนของเราเบิกสกอร์เป็นของตัวเองได้แล้วอุ้ย ถ้าดีใจกวนตีนสุดๆ ส่วนแรดฟอร์ดก็1แอสซิสต์หลังจากตกเป็นตัวสำรองก็มีผลงานทันที ต้องอย่างนี้ครับต้องมีการกล้าเปลี่ยนตัวซะหน่อยมงชงมาเข้าทางทเวนเต้ ลูกนี้เฮ้ยมาถึงได้ไงโอ้ย โชว์เซฟไปหนึ่ง โอเค เก็บ3แต้มไปได้ครับในยูโรปาลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห ถือว่าเจอกับทีมระดับที่ต่ำกว่าเราเก็บผลงานได้พอสมควรช่วงนี้ ผลงานดีแอนโทนี หน้าตาดูสู้ผอมไม่ค่อยเจริญอาหาร นี่ได้ลงข่าวเลยครับแอนโทนีหลังจากที่กลับมายิงได้ โอ้คนกดกันครับข้างตั้ง 2,000 คน ถึงกับต้องมีคนถามหาเลยครับว่าใครมีตัวนั้นต่อไปบ้าง มากันที่บอลพรีเมียร์ลีกนัดนี้โอ้ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ เดือดครับเดือดนัดนี้ ในชีวิตจริงก็เรียกว่าเละเป็นขี้ มาดูกันว่าโค้ชสกาโมโต้จะทำทีมสู้สเปอร์ได้หรือเปล่า โอ้อังเก้ หวานเดเว่นมึง เร็วนักใช่ไหม อ๋อกัปตันดิซานโดมาติเนสพาลูกทีมจะมาจับมือทักทายกันซะหน่อย มิคาซิโอโรเมโรซอน มาดูกันที่สเตผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดนี้ก็ ผู้รักษาประตูและ4แผงหลังก็ชุดเดิม มีการเปลี่ยนแค่ทางปีกซ้ายเป็นมาคัส แรดฟอร์ดนัดนี้ได้โอกาสลงเป็นตัวจริง ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ของ อังเก้นั้น วิคาซิโอผู้รักษาประตูวันเดอร์เวนโรมิโลเปาโลเมนเดส นูโน่เมนเดสว่ะ เอาหน่อยครับโอนาน่า มามงชงมาได้เวียสพลิก จ่ายมาถึงอามัด โยกลูกนี้โอ้ยแรงเกิน เก็บตกได้สวยงามเอา วาเดอร์เฟน ย้อนมาที่วิคาซิโอ เฮ้ยเวเนอร์อุ้ยกระชากลูกนี้เวเนอร์ลูกนี้โอ้ยยังไปได้อีกเฮ้ย เมดิสัน สวยอูกาเต้ จ่ายมาที่เวียสลูกนี้ยังไงพาบอลขึ้นหน้ามายังไม่มีเพื่อน ออกด้านข้างมาที่รัสฟอร์ดตกเข้ากลางมาโยกมาแจ็คสันยังไงพลิกโอ้โหวานเดอร์เวน อูกาเต้เล่นกับเบนนาเซอร์ ออกด้านข้างมาที่ลูกชอ ย้อนมาก่อนครับม้วนหนึ่งรอบ ฝากมาเวียสโอ้โหเบิ้ลช้าครับเอาได้ย้อนของสเปอร์ยังไงจังหวะนี้เมดิสัน ออกด้านข้างมาที่เปาโรเติมเกมขึ้นหน่อยเปาโรลูกนี้เปาโร เลี้ยงออกไปเอง เมดิสันพลิกมาถึงแวนเนอร์ลูกนี้ตกเข้ากลางมาที่ซอนฮึงมิน ย้อนมาเมดิสันเฮ้ยคุณลูสกี้อุ้ย ออกมาเร็ว ซอน โอ้โหโคตรเร็ว อุ้ยโอนาน่าเซฟ มาซาลุยเอา หมดเวลาครึ่งแรกครับผม โอ้โห อูกาเต้เล่นกับเวียส เบนาเซอร์เอาหูจ่ายติดยังได้อยู่เก็บตกสวยอูกาเต้ เฮ้ยสวยงาม มาถึงเวียสลูกนี้พาบอลขึ้นหน้ามา เห็นช่อง จ่ายไม่ทัน มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันซะหน่อยครับขอความสดเข้ามาสู้หน่อย พาบอลขึ้นหน้ามาครับเวเนอร์ ให้ซอนลูกนี้กระชากโอ้โหโคตรเร็ว ซอนยังโดนปิดมุมอยู่โอ้โหยังม้วนมาจ่ายได้เว้ยเปิดมาลูกนี้ชอสวยงามอุ้ยกระทุบอุ้ยสวยงาม ลูมิโลจ่ายมาที่เมนเดสบุกเข้าในมา นี่เจอเวียสเอามาโคตรเร็วเลยว่ะฟานเดอร์เฟนมงออกมาข้างมา สวยเวียสให้แอนโทนีลองปั่น อันตรายคูรูซิกี้ เล่นกับเมดิสัน ให้แวนเนอร์เจอลุมโอ้โหตัดส้นมาลูกนี้ซอนฮึงมินโอ้โหเซฟไปอีกหนึ่ง โอ้สุดครับนัดนี้โอนาน่า เปิดเข้ามา ลูก เวียสโอ้ยช้าเมนเดส แต่ว่ากลางมาเมดิสัน จ่ายมาทะลุถึงซอนฮึงมินโอ้ยเดลิท เปิดขึ้นมา หมดเวลาครับผมโอ้โห เสมอกันไป 0-0 ทำหน้างงเลยครับ ก็ถือว่าเจอกับทีมที่ยังไม่ค่อยเท่าเราเท่าไหร่เราเก็บผลงานได้แต่ทีมระดับสูงเราต้องปรับปรุงอีกเยอะครับผม โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่ EP หน้า เจอกัน